สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ แฟนเพลงแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของแม่อังคนางค์คุณชัยทั่วโลกทั่วประเทศนะคะมื้อนี้ แม่อังคนางค์คุณชัยได้มากราบนมัสการค่ะ มาที่วัดดอนธาตุค่ะ ปู่เสากันตสีโลเนาะค่ะอ่ามากับท่านแม่ชีบุญยงเนาะค่ะ มาจากกาญจนบุรีพาท่านมากราบหลวงปู่เสากันตสีโลเนาะค่ะ ถือเป็นบุญปีกุศลส่งบุญให้ญาติโยมเด้อค่ะ ให้พวกพี่น้องเฮาสุผู้สุคน แฟนเพลงแฟนหมอลำเด้อค่ะ เอฟ ซี แม่อังคนางค์ค่ะ อย่าลืมค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะมื้อนี้ก็ได้มากราบหลวงปู่เสากันตสีโลเนาะค่ะ พาแม่ชีมาจากกาญจนบุรีค่ะ ถือเป็นบุญกุศลส่งหาพี่หาน้องเด้อฝากบุญมาให้สุผู้สุคนเด้อค่ะ เดี๋ยวก็สิพาเลาะไปค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ สวยงามอีหลีค่ะอ่าขี่เรือมาค่ะ หลวงปู่เสากันตสีโลนะคะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะท่านแม่ชีก็มานำกันมาจากกาญจนบุรีนะคะค่ะ
มาเรียกเลย
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อังคณา Official นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปไหนคะ
ค่ะ มาวัดกราบนมัสการหลวงปู่เสาค่ะ กันตสีโลนะคะ มากับแม่ชีเอ่อบุญยงมาจากกาญจนบุรีค่ะพี่น้องค่ะ ดีใจค่ะเป็นบุญกุศลเด้อพี่น้องให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อค่ะอ่าผู้บริการนะคะก็มาจากสปปลาวค่ะ คุณแอค่ะ คุณแอจันทรค่ะ แล้วก็คนถ่ายภาพก็คือ เอฟ ซี แม่อังคนางค์ค่ะ ลูกสาวนะคะ
แอดมินหรือเปล่าคะ
น้องเก๋ ฮะ
แอดมินหรือเปล่าคะ
แอดมินทั้งลูกสาวล่ะค่ะ ลูกสาวค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับแม่แล้วดูดูแลแม่ค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ <chuckles> อ่านู่นๆๆคุณแอคุณแอด้วยค่ะๆคุณแอค่ะ
<laughs> จะพาพี่น้องไปอันนั้นบ่บอกเพิ่นเว้าเด้อ
ไปไหนคะ จะ
จะไปปากเซ ไปสีทันดร ไปหลี่ผี ไปคอนพะเพ็ง
ติดตามต่อเลยนะคะ
โอ้ทำไมสวยจัง สีสวยจัง
บันทึกเอาสถาน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พายกระเป๋าแล้วนี่
นี่ ค่ะนี่สารถี สารถีผู้บริการค่ะ คุณเอจันทรนะคะ
อือฮึ
สารถีค่ะ พาแม่ชีมาจากกาญจนบุรีค่ะ ท่านตั้งใจมาหาเอ่อที่ที่ท่านปรารถนานะคะอ่าท่านตั้งใจอ่าหลวงปู่เสากันตสิโลนะคะ ไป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 เรื่อยๆ เราไปเดินไปเรื่อยๆนะคะค่ะแม่เดินไปแล้วนะคะค่ะ
อายยกมือขึ้นบายบายน้ำตาน้องไหล พังลงยาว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 ยา ว อุกอังเมื่อครั้งถึงคราว ช่วงอายกล่าวบอกคำอำลา เห็นสโน อยู่หลัดหลัดลมยังมาพัดให้ไกลหายหน้า สองแก้มเพื่อนคราบน้ำตา เมื่อไรจะมาเห็นหน้าอีกที สัญญาต่อกันของเราที่อายเคยเว้าอย่าลืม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 รสรักที่แสนดูดื่มให้ซาบให้ซึมในดวงฤดี ย่านแต่อายไปไกลหนาเห็นสิ่งโสภาแล้วคว้ามาแทนที่ กระยอมหอมกลางเดือนสี่ปล่อยทิมอยู่พี่บ่มีราคา น้องสิคือโทษอายบ่ว่ายามใด ทั้งเศร้าและคำทั้งเศร้า และคำทั้งเศร้าและคำเดือนหงายหรือว่าเดือนความเกี่ยวขอคำเบิ่งทุกทา น้องวอนอ่อนขออายให้จดจ่อใจจับจองสองตา ดวงเดือนรอบหมู่ดาราเป็นสิ่งนำพาใจมาพบกัน
ตอนนี้อยู่ไหนคะ อยู่เจดีย์
ค่ะ พี่น้องคะยังบ่ทันได้ไปไสอยู่ในวัดหลวงปู่เสาร์นะคะเอ่อวัดดอนธาตุนะคะหลวงปู่เสาร์กันตะสีโลพาแม่ชีมาจากกาญจนบุรีค่ะเพิ่นตั้งใจมาสิบกว่าปีแล้วค่ะพอดีแม่อัคนางเป็นผู้ผู้นำพาท่านมาเนาะค่ะได้บุญได้กุศลเป็นกุศล หลายหลายบ่เคยได้มาจักเทื่อถือว่าเป็นบุญกุศลนะคะแฟนเพลงนะคะเอ่อขอให้มีความสุขหลายๆเด้อค่ะเด้อแม่อัคนางมามื้อนี้เอาบุญมาฝากเนาะค่ะ เอฟ ซี แม่อัคนางก็ดีนะคะค่ะบั้นปลายชีวิตขอให้มีความสุขความเจริญเด้อค่ะสุผู้สุคนเนาะค่ะค่ะมีอายุวรรณะสุขะพละค่ะขอให้ได้บุญกุศลฝากมาให้สุผู้สุคนหลวงปู่เสาร์กันตะสีโลที่วัดดอนธาตุเนาะค่ะอำเภอเอ่อจังหวัดอุบลอำเภอพิบูลมังสาหารธาตุเอ่อได้ได้อยู่ธาตุที่เพิ่นเอ่อ เอ่อ อยู่ที่ดอนนะคะ เป็นดอนนะคะ เป็นดอนมีแม่น้ำรอบรอบนะคะ แล้วก็ขี่เรือมาผู้ใดอยากมาก็ถืออ่ามาได้เด้อค่ะ บ้านดอนธาตุอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุญเป็นกุศลเด้อค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะบัดนี้สิพาเพิ่นข้ามไปปอ่า เอ่อสปป.ลาวค่ะ เพิ่นอยากไปเบิ่งลีผีนะคะ ค่ะแม่อังคนางค์ก็สิพาเพิ่นไปนะคะ พอดีช่วงนี้ปิดงานเบิดเลยนะคะพาท่านแม่พาท่านแม่ไปทุกที่ที่ปรารถนานะคะ เพิ่นตั้งใจสิบกว่าปีแล้ว มาไหว้หลวงปู่เสากันตะสีโลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลย
เพิ่นบ่เปลี่ยนให้ให้เบิ่งเด้เนาะอัน
ค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่อังคนางค์ได้พาแม่ชีมาจากแม่ชีบุญยงมาจากกาญจนบุรีพาท่านมากราบนมัสการหลวงปู่เสากันตสีโลอันนี้เป็นเอ่อเครื่องของใช้หลวงปู่นะคะนี่สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่อ่าหลวงปู่เสากันตสีโลนะคะ วิหารของเพิ่นเนาะค่ะ แม่อังคนางค์ก็พาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลหลายหลายเนาะค่ะที่พาท่านแม่อ่าแม่ชีบุญยงค่ะมาแล้วก็แล้วแล้วก็สิไปสปป.ลาวค่ะ ไปลีผีค่ะ ไปหลายบ่ที่เพิ่นต้องการนำฮอยพระพุทธศาสนานะคะหลวงปู่ทุกอาจทุกองค์สาธุขอให้บุญกุศลนี้แผ่ไปถึงแฟนเพลงแฟนหมอลำแม่อังคนางค์ เอฟ ซี แม่อังคนางค์เด้อค่ะให้ได้บุญได้กุศล หายพยาธิโรคามีความสุขปราศจากโรคภัยพิบัติทั้งปวงนะคะสาสาธุสาธุสาธุสุผู้สุคนนะคะ อาหารปลาค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ วัดหลวงปู่เสากันตสีโลนะคะพอดีอ่ามาครบยกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพาท่านไปกราบไหว้นมัสการแล้วก็สิพากันไปที่สปป.ลาวค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ไปไป
อายยกมือขึ้นบายบายน้ำตาน้องไหล พังลงยาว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  อกอ่างเมื่อครั้งถึงคราวช่วงอายกล่าวบอกคำอำลา เห็นกันนอนอยู่ลันลันลมยังมาพัดให้ไกลหายหน้า สองแก้มเปื้อนคราบน้ำตา เมื่อไหรจะมาเห็นหน้าอีกที